สวัสดีครับเรื่องราวต่อไปนี้จะมีชื่อเรื่องว่า Green Dragon My Friend มังกรเขียวเพื่อนรัก เป็นเรื่องราวการผจญภัยของหนุ่มน้อยกับสหายสาวน้อยผู้สูงศักดิ์ซึ่งเป็นพระธิดาของเจ้าเมืองโพโซเลียนและมังกรบินซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของพวกเขา เรื่องราวมีอยู่ว่าณเมืองเมืองใหญ่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ชายป่าซึ่งมีแม่น้ำขนาดใหญ่ไหลผ่านซึ่งแม่น้ำสายนี้ได้สร้างสรรพชีวิตให้เกิดในป่าและการดำรงชีวิตของชาวเมืองซึ่งเป็นสายน้ำที่มีความสำคัญยิ่งกับสิ่งมีชีวิตของคนในเมืองและสัตว์ทุกชนิดที่อาศัยอยู่ในป่าเป็นอย่างยิ่ง เรื่องเล่าต่อไปนี้จะพูดถึงสามสหายต่างสายพันธุ์กับการผจญภัยของเขา โดยมีอาเดลเป็นหนุ่มน้อยวัย 15 ปีซึ่งเขาเป็นลูกชายของทหารองครักษ์ของผู้ครองเมือง ซึ่งทำให้เขาได้รู้จักกับเจ้าหญิงน้อยพระธิดาของผู้ครองนครโพโซเลียน ซึ่งเธอมีนามว่าองค์หญิงอลิสทั้งสองคนมีอายุใกล้เคียงกันและรู้จักกันตั้งแต่ยังเป็นเด็กจึงทำให้สองคนนี้สนิทสนมเป็นเพื่อนร่วมกันมาตั้งแต่เยาว์วัย อเดลจะเป็นเด็กที่ชอบผจญภัยและมีฝีมือการต่อสู้และมีความฉลาดหลักแหลมและทุกครั้งที่เขาได้ไปผจญภัยและเดินทางไปในที่ต่างๆเมื่อกลับมาถึงเมืองก็ต้องเข้าไปหาองค์หญิงอลิสเพื่อเล่าประสบการณ์ต่างๆให้เธอฟังทุกครั้ง แต่ครั้งนี้มันพิเศษและน่าตื่นเต้นอย่างไม่น่าเชื่อกว่าครั้งไหนๆเพราะอเดลกำลังจะแนะนำเพื่อนที่คิดว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอีกหนึ่งตัว ต้องเรียกเป็นหนึ่งตัวเพื่อคนนี้เพราะมันไม่ใช่คนมันเป็นสัตว์ในตำนานที่ตัวตนของมันไม่มีใครชี้แน่ชัดว่าเคยเห็นตัวเป็นๆของมัน มีแต่ชาวบ้านชาวเมืองที่อ้างว่าเคยเห็นแต่ไม่มีใครออกมายืนยันว่าเคยเห็นมังกรตัวเป็นๆสักคน แต่ครั้งนี้อาเดลได้พามันมาแนะนำตัวให้กับเจ้าหญิงน้อยได้รู้จักและพิเศษกว่านั้นมังกรตัวนี้สามารถพูดและสื่อสารภาษามนุษย์ได้ มันมีปีกขนาดใหญ่ตัวสีเขียวและมันสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงที่สำคัญมันมีอาวุธที่ร้ายกาจคือสามารถพ่นไฟได้ มังกรตัวนี้มันมีชื่อว่าตองก้า เมื่ออลิสได้เห็นกับตองก้าเธอรู้สึกตกใจและกลัวแต่ อาเดลพูดออกมาว่าไม่ต้องกลัวมันเป็นเพื่อนของฉันและมันก็คือเพื่อนขององค์หญิงเหมือนกัน เราเป็นเพื่อนกัน องค์หญิงได้ยื่นมือเข้าไปสัมผัสร่างกายของเจ้ามังกรเขียวเธอสัมผัสถึงความเป็นมิตรและความใจดีของมันได้ความรู้สึกของตองก้าก็เช่นเดียวกัน และทั้งสามก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเลยทีเดียว ตอนกลางคืนอาเดลและตองก้าก็แอบพาองค์หญิงอลิสบินขึ้นไปบนฟ้าและเที่ยวไปในที่ต่างๆในยามค่ำคืน มันทำให้องค์หญิงอลิสมีความสุขมาก ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเป็นความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้ และความสุขแบบนี้มันก็ไม่ยั่งยืนมันมีคนเห็นมังกรสีเขียวตัวใหญ่บินมาแถวแถวหมู่บ้านในเมืองโพโซเลียน และหลายคนเห็นจึงทำให้มีข่าวขึ้นไปถึงหูเจ้าเมือง และเจ้าเมืองก็เป็นห่วงความปลอดภัยของชาวบ้าน เจ้ามือจึงได้เรียกให้ทหารองครักษ์ซึ่งเป็นพ่อของอาเดลเข้าไปรับคำสั่งและให้สรรหาบุคคลที่มีฝีมือให้มาจับตัวมังกรตามคำร่ำลือของชาวบ้าน แต่ก็เป็นคำสั่งแบบลับๆเพื่อไม่ให้เรื่องนี้ทำให้ผู้คนในบ้านเมืองแตกตื่นเพราะว่ามันเป็นเพียงข่าวลือของคนไม่กี่คน แต่เรื่องนี้อเดลก็ได้รู้เรื่องมาจากพ่อของเขาแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดความจริงกับพ่อของเขาออกไป และทั้งสามก็ได้แอบไปเจอกันเพื่อปรึกษากันจะพากันระมัดระวังตัวและเว้นระยะห่างในการเข้ามาในเมืองของเจ้าตองก้าไม่ต้องบ่อยนักเพื่อความปลอดภัยของเจ้าตองก้าเอง แต่ด้วยได้มีการวางแผนและเตรียมการดักรอจับมังกรตัวนี้อยู่แล้ว ด้วยเจ้าตองก้าได้มีค่าหัวในราคาที่สูงไม่ใช่เล่นเลยทำให้มีผู้ต้องการจะจับตัวมังกรไปถวายเจ้าเมืองหลายคน และครั้งนี้มันก็ไม่พลาดสายตาจากกลุ่มนักล่ามังกรได้ สุดท้ายก็ได้มีการใช้อาวุธดักจับมังกรเกิดขึ้นเมื่อเจ้ามังกรได้บินลงมาถึงพื้นดิน โดยมีการต่อสู้กันอยู่พักใหญ่แต่ก็ไม่มีใครสามารถจับเจ้าตองก้าได้ จนในที่สุดเจ้าหญิงอลิสก็มีความคิดจะสารภาพกับพระบิดาของเธอเองว่าเจ้าตองก้าเจ้ามังกรสีเขียวมันคือพระสหายของเธอเอง ด้วยการแนะนำให้รู้จักจากอาเดล เรื่องนี้ไม่มีใครรู้มีแค่องค์หญิงอลิสกับอาเดลและตองก้าเท่านั้น พระองค์หญิงอาลิสก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เกี่ยวกับตองก้าให้ท่านเจ้าเมืองฟังโดยละเอียด เมื่อเจ้าเมืองได้ยินเช่นนั้นจึงได้สั่งให้องค์หญิงและอาเดลพาเจ้ามังกรตองก้า มาให้ดูตัวและได้สั่งให้องครักษ์ก็คือพ่อของอาเดลได้ยกเลิกคำสั่งล่ามังกรทันที ในวันที่เจ้าตองก้าเข้ามาพบท่านเจ้าเมืองแต่เรื่องนี้ก็เป็นที่รับรู้กันไม่กี่คนเมื่อท่านเจ้าเมืองได้สนทนากับเจ้ามังกรกับอลิสและอาเดลแล้วจึงรับสั่งให้ทหารสร้างที่พักสำหรับเจ้าตองก้าเพื่อที่จะให้เจ้าหญิงอลิสไม่ต้องแอบหลบหลบซ่อนซ่อนเพื่อเจอกับเจ้าตองก้าอีก แต่สุดท้ายท่านเจ้าเมืองก็คิดว่าจะต้องเปิดตัวเจ้าตองก้าให้เป็นที่รู้กันทั่วไปว่าเมืองโพโซเลียนเป็นเมืองที่มีมังกรเป็นสัตว์ประจำเมืองและประกาศศักดาว่าเมืองโพไซเลียนเป็นเมืองที่มีอำนาจบารมีโดยมีมังกรที่เป็นสัตว์ในตำนานอยู่คู่บ้านคู่เมือง และข่าวนี้ก็ได้แพร่สะพัดเป็นข่าวดังไปทั่วสารทิศ ส่วนเจ้าหญิงอลิสและอาเดลก็ไม่ต้องหลบซ่อนในการที่จะออกไปเจอกับเจ้าตองก้าอีกต่อไปทั้งสามสามารถออกบินขึ้นไปมองบ้านเมืองของเขาในมุมสูงอย่างสบายใจและเห็นความสวยงามของบ้านเมืองอย่างมีความสุข ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวการเจอกันระหว่างตองก้ากับอาเดลว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรเจ้าตองก้ากับอาเดลถึงได้มาเป็นเพื่อนกันและมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ฝากติดตามรับฟังรับชมเรื่องราวสนุกตื่นเต้นของเพื่อนต่างสายพันธุ์ระหว่างคนกับมังกรกันด้วยนะ มังกรเขียวเพื่อนรักโดยทีมงานเรื่องเล่าชวนหลอนบาย 3P